สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ มีเคสเคสหนึ่งครับ เป็นรถเวฟครับ อันเจ้าของรถเพิ่นว่าอัน น้ำมันเครื่องมันคือไหลออกนี้ครับ นี่ครับตรงนี้ครับ น้ำมันเครื่องคือไหลออกนี้ครับ พอดี ผมจอดไว้มันก็ย่อยครับ นี่ตรงนี้ เพิ่นว่าเป็นหยังเบิ่งให้แหน่ ก็สิ ทำการแกะ ออกมาเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งนำกันเด้อครับ ว่ามันเป็นอีหยัง ว่าเคสนี้มันเป็นหยัง เพิ่นว่าบ่ติดน้ำนะครับ พอดีอัน ผมไปแกะมึงผมไปเปลี่ยนหัวเทียนให้เพิ่นแล้วครับ หัวเทียนมันบอดครับ
เปิดได้ไหมอ่ะพ่อ
ไอ้ส่วน ไอ้ส่วนที่อันมันบ่ติดนั่นก็คือ คือหัวเทียนบอดครับ ตัวมันติดแล้ว แต่ว่า น้ำมันเครื่องที่มันแตกออกอย่างนี้ไหลออกอย่างนี้มันเป็นหยังพะนะเพิ่นว่าเบิ่งให้แหน่ ตัวนี้ก็รวมพี่น้องนี่ ตัวนี้ก็รวมครับ เดี๋ยวผมจะทำการ แกะ รื้อออกให้เบิ่งเด้อครับว่ามันเป็นหยังพี่น้อง ครับไปเบิ่งนำกันครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้อง ผมจะทำการถอดเด้อบัด ว่า น้ำมันเครื่องที่มันไหลลงเหนียนะครับ มันเกิดจากหยังเนาะ สิ้นมันหัวหรือว่าอหยังนะครับ ผมคิดไว้ว่าน่าจะเป็นสิ้นพวกสิ้นจานไฟหัวพี่น้อง ก็บ่แน่เฮายังบ่แกะเฮาก็ยังบ่ฮู้ครับว่า มันเป็นหยังเพราะบางสิ่งที่เฮาคิดว่ามันอาจจะเป็นมันอาจจะบ่แม่นก็ได้ครับ ไปพี่น้องแกะครับ ฝากพี่น้อง กดติดตาม กดแชร์กดไลค์กดให้กำลังใจผมนำเลยด้วยครับ ผมจะได้นำเสนอคลิป ใหม่ๆต่อไป เกี่ยวกับการซ่อมรถนี่ครับว่ามันเป็นอย่างแน่เป็นอย่างแน่ผมจะได้หาเคสแปลกๆใหม่ๆ สู่พี่สู่น้องเบิ่งเด้อครับเด้อ กำลังใจกดติดตามให้ผมนำแน่เด้อครับเด้อ ครับพี่น้องรอยน้ำมันไหลออก เนี่ย ต้องมาลุ้นกันครับว่าเป็นอย่าง ครับพี่น้องหลังจาก ผมลื้อล่ะถอดเสร็จล่ะ ได้หูถึงสาเหตุที่มันเป็นล่ะครับอันนี้ สาเหตุรถคันนี้ครับพี่น้องเห็นบ่น้ำมันเห็นบ่ครับน้ำมันนี่นี่ ตรงนี้ครับ มองน็อตยึดไอ้ มองน็อตยึดนี่ครับมองน็อตยึดสเตย์พักเท้าสเตย์พักเท้าหน้าครับนี่ น็อตยึดตัวนี้พี่น้องนี่ นี่ครับนี่พวกนี้ ซีตัวนี่ เห็นไหมครับคราบน้ำมันยังเปียกๆเลยอยู่นี่ นี่ครับพี่น้อง ตัวเกิดปัญหาคือน็อตตัวนี้ครับนี่ ตัวนี้มันยาวเกินไปพี่น้องปัญหามันเลยเกิด ถ้าปกติแล้วนี่พี่น้องนี่น็อตมันอีหลีน็อตมันสีสีโตยาวประมาณซ้ำนี่พี่น้องนี่ครับนี่ นี่ครับแต่นี่พี่น้องเบิ่งเด้อ มันยาวกว่ากันหลายป่ะครับ นี่ครับ มันยาวกว่ากันบักหลายเลยครับพี่น้อง บัดที่นี่ปัญหามันเลยเกิดครับ เป็นหยังคือปัญหาเกิดที่ครับ คือน็อตตัวนี้ครับนี่น็อตนี่ มันยาวครับบัดนี้เวลาเขาขันเข้าไปปึ๊บ มันยาวมันสิไปทะลุห้องเครื่องครับมันสิไปทะลุเข้าไปในห้องเครื่องพอทะลุเข้าไปในห้องเครื่องแล้วปึ๊บน้ำมันครับน้ำมันมันสิไหลลงมาน้ำน็อตนี่เลยครับ รถคันนี้คือปัญหาเกิดคือน็อตเอาน็อตยาวใส่ครับ แต่พี่น้องคนใดถ้าน็อตพวกนี้มันหลุดพี่น้องอย่าเอาน็อตยาวใส่ด้วยครับ เอาน็อตสั้นของมันนี่ ยาวประมาณ ครึ่งนิ้วครับนี่บอกเขาว่าน็อตตัวผู้ครึ่งนิ้ว น็อตตัวนี้ประมาณนิ้วครึ่งครับนี่ประมาณนิ้วครึ่งยาวเท่าหนึ่งสองเท่าของน็อตของมันครับ ของมันสิอยู่ประมาณทำนี้ครับอันนี้ยาวน็อตนี่ประมาณเท่าหนึ่ง ของน็อตของมัน มันก็เลยขึ้นไปทะลุห้องเครื่องครับห้องเครื่องที่อยู่ใต้นี่พี่น้อง ทำให้น้ำมันไหลออก นี่คือปัญหาที่มันเกิดครับ บานี้ ถ้าพี่น้องคนใดสิใส่น็อตจังซี่ก็อย่าอย่าใส่น็อตยาวเด้อครับถ้าใส่น็อตยาวสิเห็นปัญหาเกิดทันทีครับ นี่ครับพี่น้องปัญหาที่มันเกิดก็คือตัวนี้แหละครับบ่บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นซีลตัวนี้แล้วบ่แม่นบ่แม่นซีลเกียร์ตัวนี้แหละครับ เป็น
ก็มาหมุนพัดลมหาตัวเอง
เป็นตัวนี้แหละครับเป็นไอ้น็อต น็อตทะลุเข้าไปในห้องเครื่องผมก็สิทำการอุด อุดน็อตตัวนี้ครับบ่ให้มันไหล
ไม่ปวดเข้าไป
ปัญหาที่มันเกิดคือพี่น้องคืออันนี้เด้อครับเด้อปัญหาที่มันเกิด คืออัน น็อตตัวนี้ครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตาม กดแชร์กดให้กำลังใจนำเด้อครับพี่น้อง เคสนี้ก็คือจบครับเคสนี้ปัญหาคือเกิดตามนี้ครับอันนี้คือจบแล้วครับปัญหาเกิดก็คือแก้ แก้โดยการ ผมสิไปเอา อีบ็อกซี่ อีบ็อกซี่มาปิดครับ ปิด ปิดไปเลยปิดน็อตหูนี่ไปเลยครับบ่ให้น้ำมันมันไหลออกเลยแล้วเราก็ยึดน็อตสามตัวนี้แทนครับ เห็นป่ะครับนั่นย่อยปุ๊กลงมานะนี่ครับ ย่อยลงมาจากน็อตเครื่องครับ โอเคเนาะขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่ให้การติดตามให้กำลังใจ เบิ่งคลิปผม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะเด้อ คลิปนี้ก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ